ท่านก็ค่อนข้างจะเมตตาอยู่ครับ จริงๆแล้วไม่ได้มีเจตนาว่าให้ไป
ทำงานทำศึกษาเฉย
ใช่ครับ ก็
ก็จริงๆเราต้องการ
กระแสมันจะแรงขนาดเนี้ยค่ะ
ก็ไม่ได้คิดนะครับ เพราะว่าเราต้องการเรื่องของความเป็นสิริมงคลของทีมมากกว่า เพราะว่าที่ก็ถามกันอยู่ครับว่า เรียนเชิญท่านมาเนี่ย เราจะมาเชิญท่านมาในความสนิทสนม ของคนในผู้บริหารทีมมากกว่าครับ ว่า ลักษณะของการ จริงๆ ก็ประมาณเนี้ยครับครับ
เนื่อง ด้วยท่านก็ สนับสนุนเยาวชนในการทำทีมฟุตบอลแล้วก็สนับสนุนในเรื่องของกีฬานะครับก็ เราก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่เห็นท่านมี Academy เราก็เลยอยากให้ท่านมา ครับ เชิงจิตวิทยาในความเป็นมงคลให้กับเด็กๆด้วยว่า ทาง จิตวิญญาณคุณธรรมจริยธรรมปลูกฝังในเรื่องนี้ให้กับเด็กๆเยาวชนของเราไปในตัวด้วย
ครับ
นะครับ
คือทีมของเราเป็นอาจารย์ส่วนมากเป็นผู้บริหารทีมจะเป็นอาจารย์ที่อยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับ
ใช่
ทีนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของการที่จะให้โอกาสทาง นักศึกษาความรักในฟุตบอลในกีฬาฟุตบอล นะครับเจตนาของเราก็คือเพื่อที่จะเสริมสร้างครับ เพราะว่าเรามี ทั้งห้องเรียนกีฬา ทั้งสาขาการจัดการกีฬา สาขาพละศึกษาหลายเยอะแยะมากมายครับที่สนใจกีฬาฟุตบอลนะครับ ทีนี้ทาง เราก็จะเน้นในเรื่องของการเน้นไปเรื่องของเยาวชน ส่งเสริมเยาวชนนะครับ เราทีมเป็นทีมไม่ได้มีงบประมาณอะไรมากมายครับ แต่ว่าเราก็สามารถที่อยากจะให้เนี่ยเป็นสะพานส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อไปนำไปสู่เด็กๆ ให้เขามีโอกาสมากขึ้นในเวทีใหญ่มากขึ้นนะครับ ทีมจัมปาศรี ยูไนเต็ดเราอยู่ในส่วนของ Thailand Amateur League ครับเป็น พูดง่ายๆก็คือเป็นลีกท้องถิ่นนะครับ ที่ทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยจัดตั้งขึ้นมาประมาณสัก3 ปี 4 ปีมาเนี้ยครับ ปีที่ 4
ได้เข้ามาดูแลนาน